ปัญญาแปด ข้อที่หนึ่งเราต้องมีผู้
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ได้รู้
วันนี้เราจะมาดูวิธีการเซฟ รูปนะคะ การส่งออกรูป เมื่อเราทำงานภาพเสร็จแล้วนะคะ เราจะเซฟเป็นนามสกุลเป็น เจ พี จี นะคะ ขออนุญาต share screen นะคะ ค่ะ งานนี้นะคะก็จะเป็นงานของ แม่หมวยนะคะ ดูงานของแม่หมวย เมื่อคราวที่แล้วแม่หมวยมี คำถามไว้ว่าการเซฟภาพนะคะ จะทำยังไงดี เพราะว่ามันมีอยู่หลายแผ่นนะคะ จะเซฟออกมาเป็นทีละรูปนะคะ ค่ะ เราก็มาที่งานภาพนะคะ อันนี้ถ้าเป็น ภาพนี้นะคะ ที่เราจะเซฟนะคะ เราก็กดไปที่รูปนี้ ให้มันขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ พอมันขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ไปเลือกไฟล์ค่ะ ไฟล์ แล้วเราก็เลือกดาวน์โหลดค่ะ ดาวน์โหลดตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเลือกประเภทไฟล์เป็นอะไร เราก็เลือกเป็น เจ พี จี ค่ะ แล้วเราก็มาเลือกหน้า ว่าเราจะเลือกหน้าไหน อย่างตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าสองใช่ไหมคะ เราก็จะมาเลือกตรงคำว่าหน้าสอง ไฟล์ แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็เป็น เจ พี จี เราก็เลือก มันมีทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด หน้าใช่ไหมคะ เราก็เลือก หน้าที่เราต้องการค่ะ กดตรงนี้นะคะ มีลูกศรชี้ลง ค่ะ พอลูกศรชี้ลงตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้เรามาคลิก คำว่าทุกหน้า หนึ่งถึงยี่สิบแปด คลิกออกนะคะ เอาเครื่องหมายที่มันติ๊กตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายถูกออกไปค่ะ พอเป็นเครื่องหมายถูกออกไป มันจะเป็นพื้นที่ว่าง เราสามารถที่จะเลือกได้แล้วนะคะ ว่าเราจะเอาหน้าไหนดี เราก็กดหน้าที่เราจะเลือกได้เลยค่ะ อันนี้คือเราเลือกหน้าสองใช่ไหมคะ เราก็เลือกหน้าสองค่ะ แล้วก็กดคำว่าเสร็จแล้ว แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ค่ะ อืม อันนี้เขาก็จะบอกว่าดาวน์โหลดได้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูงานของเราได้ที่ไดรฟ์ที่เราดาวน์โหลดไว้ได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เราก็ตามไปดูงานของเรานะ ของปุ้ยอยู่ที่ดาวน์โหลด มันก็จะงานก็จะอยู่ที่นี่นะคะ อยากเป็นแบบไหนจงฝึกเป็นแบบนั้นค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้รูปมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ
ปัญญา แปด ข้ ก็ต้องมีครู
เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ
ได้รู้
แล้วพบกันใหม่นะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ถ้าจะให้รู้ ข้อที่สองเข้าไปไต่ตาม
บ๊ายบาย
ส่วนข้อที่สามเมื่อได้ฟัง สงบกายใจ ข้อสี่นั้นใสเป็นผู้มีศีลสำรวมระวัง